เจออาจารย์พ่อครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกประทับใจว่าคือในความรู้สึกของพี่รู้สึกว่าท่านมีเมตตาสูงมากค่ะ ประทับใจมากค่ะ
แล้วหลังจากที่ได้มาสัมผัสพิธีบวงสรวงแล้วพี่ลินมั่นใจเหลือเกินว่ามีสิ่งที่ต้องมาอธิษฐานขออย่างแน่นอน
ค่ะ
สำเร็จไหมคะ
สำเร็จค่ะ
เป็นยังไงบ้างเอ่ยอยากให้แชร์ประสบการณ์นิดนึงค่ะ
อ๋อค่ะท่านก็เมตตานะคะได้เดินทางไปที่จังหวัดลำพูนที่บ้าน ซึ่งบ้านตอนนั้นก็คือยังถามว่ายังมีความพร้อมที่จะต้อนรับแขกไหมก็ยังไม่ค่อยพร้อมเพราะว่าเราทิ้งบ้านนั้นไปประมาณ13ปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เพิ่งได้ขึ้นมาอยู่นะเดือน2เดือนก็หลายๆอย่างก็ยังไม่พร้อมแต่ตอนที่จองคิวไป ก็คิดว่าก็แล้วแต่ธรรมะจัดสรรแล้วแต่ยังไงก็คือเอาละยังไงก็คือต้องยอมรับสภาพว่าบ้านเราจะยังไงก็
จ้ะ
ถ้าครูบาอาจารย์ท่านเมตตามา ก็ถือว่าก็เป็นบุญของเราแล้วแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะว่า หลังจากที่ท่านมาแนะนำนะคะ สิ่งต่างๆที่ท่านบอกค่ะใช้เวลาประมาณ22วันค่ะวันนั้นที่ท่านไปท่านก็ได้ไปแนะนำในเรื่องของ อะไรเขาเรียกอะไรนะคะพี่
ไปดูฮวงจุ้ย
ค่ะก็คือว่าแนะนำว่าอะไรจะต้องจัดวางอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะปรับยังไง
ปรับ
รูปของ ครูบาอาจารย์หรือว่าในเรื่องที่เป็นโต๊ะของบรรพบุรุษอะไรอย่างเงี้ยค่ะโต๊ะหมู่บูชาอะไรท่านก็ได้เมตตาท่านก็ได้จัดได้วางให้นะคะ
ท่านจัดให้ด้วยไปช่วยจัดช่วยเช็ดให้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะช่วยจัดช่วยให้ว่าอย่างพระอุปคุตเนี่ยจะต้อง ผินหน้าไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายท่านก็ได้แนะนำในเรื่องของศาลพระภูมิอะค่ะเพราะว่าในชีวิตพี่นี่คือไม่เคยได้มีเลยศาลพระภูมิก็ไม่ได้มีความรู้แล้วก็ พอดีมีบ้านนั้นเป็นบ้านเก่าของเขาที่ซื้อมาเขาก็มีอยู่แล้วก็ประมาณว่าทิศทางอะไรไม่ถูกอะค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นคุณพ่อไปสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางสถานที่แห่งนั้นเปิดทางให้22วันเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยได้ข่าวว่าวันนี้มาร่วมพิธีบวงสรวงด้วย
ค่ะปรับใหม่ ค่ะ
เห็นภาพพิธีบรรยากาศบวงสรวงวันนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เลยพามาด้วย โอ้แบบ ขนาดอะไรคะอลังการมากแบบประทับใจแล้วก็คิดว่าคือไม่เคยได้เห็นมาก่อนในชีวิตอะค่ะเพิ่งเห็นอย่างนี้ครั้งแรก
ค่ะขอบคุณพี่สุมนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ